รู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้พูดแบบนี้นานแล้ว นะก็คงจำกันได้นะครับ ก็กราบเรียนท่านผู้บริหารคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดคณะวิทยากรและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านวันนี้อยากจะบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติจริงๆนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมรับฟังการ สัมมนาในเรื่องการเพิ่มศักยภาพผู้บริหารครูและบุคลากรโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรม ของจังหวัดแพร่และน่าน ซึ่งผมคิดว่าเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญ นะที่อยู่เบื้องหลังการปลุกพลังปัญญาให้กับลูกหลานของเรา ในโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และยังคงต้องการสนับสนุนและพัฒนาทุกด้านอย่างต่อเนื่อง ผมเองนั้นให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำให้การศึกษาเราได้ดีขึ้นทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตรงไปตามโจทย์ที่เรามีอยู่นะครับทั้งในบริบทภายในประเทศและนอกประเทศต่างประเทศรอบบ้านไปด้วยแต่ก็เดินได้อย่างค่อนข้างจะช้านะครับ ก็เลย ตั้งแต่ได้รับมอบหมายให้มากำกับดูแลโรงเรียนในโครงการในสามจังหวัดคือสกลแพร่น่าน ทั้งหมด ยี่สิบสาม โรงเรียนนั้น ถือว่าก็เป็นหน้าที่ที่ผมต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับในภารกิจที่ได้รับพระราชทานมอบหมายมาให้ในครั้งนี้ ในเรื่องของโครงการกองทุนการศึกษานั้นทุกคนก็เข้าใจดีอยู่แล้วว่า เราต้องเริ่มต้นด้วยความตั้งใจที่ว่าเด็กไทยทุกคน นะครับหรือเด็กไทยขอบอะไรก็แล้วแต่ในประเทศนี้ ไม่ว่าอยู่ห่างไกลหรือใกล้เพียงใดก็ตามควรจะได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม โครงการนี้ไม่ได้ช่วยแค่เด็กแต่เราต้องเน้นการพัฒนาครูด้วย ให้ครูเป็นผู้ขับเคลื่อนการเรียนรู้เพื่อให้โรงเรียน เล็กโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลสามารถจะพัฒนาเทียบเท่าโรงเรียนในเมืองนะครับ โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษานั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่ครูสามารถจะเรียนรู้ทดลองและทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียนโดยไม่ต้องกังวลกับข้อจำกัดทางทรัพยากรมากนัก เพื่อให้เป็นครูต้นแบบที่จะเป็นพลัง แห่งความเปลี่ยนแปลงสังคมและประเทศชาติ ผมถือว่าครูทุกคนนั้นคือผู้สร้างชาตินะครับผู้สร้างชาติตัวจริง ผมอยากให้ทุกท่านได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับครูทั่วประเทศ ในการพัฒนาตนเองพัฒนานักเรียนและพัฒนาประเทศ การพัฒนาทักษะครูนั้นผมถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ของประเทศ เพราะว่าหากว่าเราทำให้ครูเก่งได้เด็กก็จะเก่งเมื่อเด็กเก่งประเทศก็จะเข้มแข็ง ในรอบปีที่ผ่านมานั้นเมื่อผมรับหน้าที่นะครับผมก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมรับฟังผลการดำเนินงานของทุกโรงเรียน ก็ได้ทราบถึงความเข้าใจและความมุ่งมั่นของท่านทั้งหลายทุกโรงเรียน เข้าใจถึงว่าการดำเนินการตามแนวทางสามเสาหลักห้ากลยุทธ์ภายใต้นโยบายด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งทุกครั้งผมก็เน้นในเรื่องของการบูรณาการในทุกๆด้าน นะครับเราต้องคิดอะไรในมุมในกว้างๆออกไป ว่าเราทำอันนี้เพื่ออะไรเพื่อใครแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมาหรือมันจะมีผลเสียไหมมีผลดีไหม อะไรทำนองนี้ผมจะใช้ใช้ลักษณะการคิดหรือการทำงานแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งก็เน้นในเรื่องการบูรณาการทุกด้านโดยเฉพาะโครงการกิจกรรมต่างๆกับการเรียนการสอนทั้งนี้ก็เพื่อจะลดภาระงานและลดความซ้ำซ้อน ในการจัดการเรียนการสอนและเสริมสร้างการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แนวคิดและนวัตกรรมทางการศึกษา ซึ่งจะสอดคล้องกับกระแสของการปฏิรูปการศึกษา ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้อยู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งหลายอย่างท่านก็เห็นแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมาย เราถ้าเราอยู่กับที่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยทำแบบเดิมสอนแบบเดิมเรียนแบบเดิมมันก็ได้แบบเดิมแล้วเราก็ไม่ทันเขาวันนี้โลกกำลังเผชิญปัญหาอยู่หลายด้านด้วยกันท่านทราบดีอยู่แล้วใช่ไหม เรื่องของการค้าเรื่องสงครามการค้าเรื่องสงคราม ในพื้นที่ต่างๆที่มีปัญหา นะครับเรื่องความขาดแคลนเรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรเยอะแยะหมดนะเพราะฉะนั้นเราคงทราบดีอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการปฏิรูปนะครับเพื่อให้มีการเสริมสร้าง การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แนวคิดและนวัตกรรมทางด้านการศึกษาให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเน้นการเรียนรู้แบบองค์รวมนะครับคงเข้าใจนะครับองค์รวม และให้เป็นการจัดการเรียนรู้เชิงรุกมีการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนอย่างเป็นระบบรวมทั้งการปรับแผนสอนแผนการสอนให้เข้ากับบริบทของพื้นที่ประเทศไทยมีอยู่หลายภาคด้วยกันหลายจังหวัดด้วยกัน ถ้าได้ทุกคนได้มีโอกาสคงได้ขึ้นเครื่องบินทุกคนอยู่แล้วมองขึ้นไปบนอากาศขึ้นไปข้างบนแล้วมองมาข้างล่างท่านเห็นประเทศไทยของท่านเป็นยังไง ท่านอยากให้เป็นอย่างนี้ต่อไปหรือว่าท่านจะให้ดีกว่านี้ ผมขึ้นเครื่องบินทุกครั้งผมจะท้อใจทุกครั้งว่าผมไม่สามารถจะทำให้แผ่นดินทุกผืนเนี่ยมันเขียวชอุ่มได้ มีน้ำทั่วเต็มไปหมด สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อันตรายว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกันต่อไปนั่นแหละครับเราถึงต้องมาระดมความคิดกันต่อไปว่าเราต้องการเราจะต้องทำอะไรให้กับประเทศของเราในโอกาสหน้าหรือโอกาสนี้เวลาไม่คอยท่าใครแล้ว บ้านเราไม่ได้มีหลายๆอย่างพร้อมกับเหมือนประเทศอื่นเขาบางประเทศก็ดีดีกว่าเรามีน้ำมากกว่าเรามีได้มากกว่าเรานะหรือมีพื้นที่มากกว่าเราดีกว่าเราแต่ท้ายสุดผมคิดว่าประเทศไทยดีที่สุดในโลกอยู่แล้ว นะไม่ต้องไปเสียใจอยู่ที่เราจะปั้นแต่งประเทศไทยของเราอย่างไรให้มันเดินไปข้างหน้าให้ได้ นะครับผมยอมรับว่าผมก็พยายามมาอย่างเต็มที่ในหลายปีที่ผ่านมา มันก็มีสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับซึ่งผมก็แก้ตัวใครไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็มีโอกาสที่จะมาฝากกับพวกเราต่ออีกครั้งหนึ่งว่าเราจะต้องเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมาได้และดีขึ้นมาได้คืออะไรคือการพัฒนาศักยภาพของโรงเรียนในกองทุนการศึกษาด้วยการพัฒนาทักษะครู นะครับทักษะครูซึ่งผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ในการจะขับเคลื่อนการศึกษาของชาติ ซึ่งก็นำไปสู่การสัมมนาในครั้งนี้นะครับ